สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา combo skill ชุดที่ 19 กันนะครับ ก็ เกมก็เพิ่งอัปเดต เขาเรียกว่ายังไงครับ re-season นะครับ re-season ใหม่นะครับ นี่ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วก็มีการอัปเดต patch กันบ้างเล็กน้อยนี่บอสซี่ของเราคนไทยนะครับ ขึ้นมาที่ 1 แล้วตอนนี้นะครับ คนนี้เก่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ส่วน combo skill เราผมจะใช้เป็นชุดนี้นะครับ มี Summon Pet นะฮะ แล้วก็ Igniting Bullet นะฮะ แล้วก็ Poison Area ปิดด้วยติดตั้งเลเซอร์เป็น skill สุดท้ายที่เราจะใช้ป่วนนะครับ มา 10 ตานะครับในการเดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม login ขึ้นมาใหม่นะครับ ภารกิจ มีภารกิจขึ้นมาก็กดเล่นๆไปนะครับ เดี๋ยวก็ได้เนาะแล้วรับเพชรอย่าลืมกดรับเพชรด้านบนด้วยนะครับ นี่มีภารกิจท้าทายเพิ่มขึ้นให้นะ ทีมงานใจดีนะครับ นี่ก็กดดูผลงานภารกิจพื้นฐานตรงนี้นะครับ ถ้าใคร ยังไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามผมใต้คลิปได้นะฮะ เดี๋ยวผมเข้ามา เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูรายละเอียดหน่อยครับ dungeon ตรงนี้ก็เลือกได้นะครับ ว่าใครอยากสู้กับระดับไหน อัลบั้มนะครับ เดี๋ยว โอ้ผมอาจ จะเป็น combo ชุดสุดท้ายของผมแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ได้ skill ใหม่นะฮะ ตรงนี้ก็รีใหม่นะครับ season pass ก็รีใหม่ รีใหม่หมดเลย มาเก็บแต้มกันได้นะครับ เดี๋ยวพาดูไปในตัวด้วยนะ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิม ผมจะดูว่ามันมีอะไรใหม่บ้างนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่านะครับ สี่ดาว นางฟ้าซีทรี <laughs> ก็เกมนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมนะครับ ยังไม่ได้เติมนะครับ สายฟรีนะครับไป10 ตานี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับ เจอกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีการปิดเลเวลนะครับ ไม่ได้เปิดเผยเลเวล ผมจะกดอัตโนมัติอย่างเดียวเลยนะฮะสำหรับ combo ชุดนี้ ใส่เลยครับ ใส่อย่างเดียวครับ และอย่าลืมนะครับ มือใหม่ ของเรา เราอยากใช้ท่าไหนเอาไว้ท่าที่ 4 นะครับทุกคน แล้วก็หลบกระสุนใกล้ๆอย่างนี้ สังเกต cooldown นะครับ มันจะ cooldown ไวขึ้นนะ เห็นไหมครับ เห็นคำว่า skill ขึ้นที่ตัวเราไหมครับ อันนี้คือการหลบกระสุนใกล้ๆในการทำ quest เหมือนกันนะครับ หลบอย่างนี้นะครับ ยิกยิกยักยักยิกยิกยักยักอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็น combo อีกหนึ่งชุดของผมนะครับ ไปดูเกมที่ 2 กันดีกว่าครับ ว่าจะรอดไหม ตอนนี้ก็ถึง combo ชุดที่ 19 แล้วนะทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ถึงจะมีน้อยแต่ก็มีนะ <laughs> โอเคครับ ไปครับใส่ไป เนี่ยครับ เขายืนสวนผมเขาโดนไป เกือบ 30%นะครับ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับ เฮ้ย โอ้ยดีนะเขาไม่ได้ใส่ผมหมด เฮ้ยโดนได้ไงเนี่ย ตกกระจายหมดเลยนะครับฟุกชนะเฉย โอเคนะครับเกมที่3ก็ถึงจะรีแพทไปก็ เจอกันหน้าเดิมๆนะครับ <laughs> หน้าเก่าๆทั้งนั้นเลยนะฮะ คุ้นเคยกันดี ก็ combo ควรจะมี3 combo ที่ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนเอาของผมไปเล่นก็ได้ครับเผื่อใครมีอันไหนจะชอบเอาไปประยุกต์ วันนี้ผมก็ไปเล่นเกมต่อยมวยนะครับ โคตรมันนะครับทุกคน Boxing Star ครับเกมมันมาก เขาเตรียมเขาเก็บเยอะมากเลยครับคนนี้ เดี๋ยวต้องดูครับว่าเขาจะปล่อยลูกไหนมา มั่วๆไปก่อนครับมั่วๆไปก่อนครับ โอเค ถือว่าเราขยันออกนะครับ เกมที่4ครับ โอเคนะครับผมมาเกมที่4กันกดเหมือนเดิมเพราะอัตโนมัติอย่างเดียวเล่นง่ายนะฮะ combo ชุดนี้ของผม จริงๆก็ลองมาหลายๆอันแล้วนะครับแต่มันยัง มันเลเวลมันน้อยครับมันเลเวลน้อยแล้วมันเล่นยากจริงๆอะครับมันพาเรา ทำ combo แล้วมันไม่สำเร็จนะครับผมก็เลยแบบ เลยต้องรอ skill ชุดใหม่ คือมาจิ้มอันนี้ พอใช้ได้นะครับพอเล่นมาสัก 2-3 ตาแล้วพอใช้ได้ ก็เลย เอามาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันเลยนะครับมาเกมต่อไปครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผม จะพูดเรื่องตัวละครนิดนึงนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ พอดีผมไปวิเคราะห์มาเล็กน้อยนะครับ น่าจะพอมีประโยชน์กับบางท่านนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดเมื่อจบ10ตานี้นะครับ ใส่ไปครับใส่ไปครับเราอัตโนมัติอย่างเดียวเล่นง่ายนะครับ สำหรับสายขี้เกียจอย่างผม โอเคนะครับผม มาเกมต่อไปครับเราสู้ๆครับ เราเคยเก็บ skill combo จนไม่ได้ใช้จนตายเลยนะครับ <laughs> แบบกะจะใช้ดอกเดียวครับ <laughs> จนตัวเองตายก็มี ไอ้ที่มันโดนบ้างไม่โดนบ้างบางทีอ่ะ ผมว่านะมันเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับแบบเหมือนโดนแล้วมันไม่โดนอะไรอย่างเงี้ย จากที่ผมดูนะครับ จริงๆอย่าไปเล่นอย่าไปมองตรงนั้นเยอะนะครับมองฝั่งของเรานะครับที่ผมเล่นนะ อันนี้ผมแนะนำนะครับผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเล่นผมมองแต่ฝั่งตัวเองนะครับ มองแต่ฝั่งตัวเองนะครับ มองทิศทางของกระสุนนะครับผมไม่ได้มองฝั่งเขานะครับผมไม่ได้ตั้งผมไม่ยิงเขานะ เหมือนผมสุ่มดวงครับพูดง่ายๆ เหมือนแบบวัดดวงอะ โดนก็โดน อาศัยลูกฟุกนะครับ <laughs> อ๋อแต่ผมมีไอสัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยไอสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย มันค่อนข้างขี้โกงนะครับผมฟุกได้มา สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงอันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีเดี๋ยวลองใช้ตัวไหนแทนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมลองไปดูก่อนนะ โอ้สัตว์เลี้ยง เอาจริงๆมันก็อยู่ที่ combo ด้วยนะครับ ถ้ามีตัวนี้ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เอ้ยตัวนี้ครับขอโทษครับไอ้ช็อกคอนะครับ ช็อกคอ แต่ ก็ ไอ้นี่ก็ได้ครับถ้ามีชูริเคนใช้ชูริเคนก็ได้นะครับ ไปเกมต่อไปครับ พยายามใช้ตัวที่มันทำ damage กับเราได้เยอะที่สุดเพราะมันเกิดได้แค่3ครั้งนะครับ พยายามใช้ที่มันเหมาะกับ combo แล้วกันเนาะอันนี้ผมก็แนะนำนะครับ มาดูกันในเกมต่อไปดีกว่า เจอคนเดิมนะครับคนที่ผมว่าเจอเขาบ่อยนะอย่าเพิ่งท้อนะครับทุกคน เล่นไปก่อนครับ เนี่ยครับใช้ตัวนี้ก็ได้เห็นไหมตัวนี้ก็โอเค อย่างผมเล่นไอเจอพวกคนสูงๆครับเขาจะ ใช้ skill แบบไม่ห่วงเลยนะครับเพื่อจะเคลียร์ไอเนี่ย ไอ monster ของเราครับเพราะมันน่ารำคาญนะครับไอตัวเนี้ย ถ้าใครเจอก็หาที่มันเคลียร์ได้ก็เคลียร์ไปเลยนะครับไม่ต้องห่วง skill เก็บไว้นานไม่ได้ใช้ก็เท่านั้นนะครับก็แพ้ <laughs> ทีนี้พูดเยอะนิดนึงนะครับเกมนี้พูดเยอะนิดนึงนะครับ มาเกมต่อไปครับเรา มา เจอคนเกาหลีครับ บวกไปครับไม่โดนใครก็โดนสัตว์เลี้ยงก็ยังดีครับ โอเคครับตาต่อไปครับ โอเคนะครับก็ถือว่าฟุกมากเลยนะครับในเกมนี้ แต่เราต้องยืนให้มันหน้าๆนิดนึงนะครับไม่งั้น skill มันจะไม่ถึง skill ที่2นะครับที่มันเป็นไฟนะครับ ต้องเสี่ยงยืนหน้าๆนิดนึง โอเคนะครับมีสมาธิอยู่กับตัวเองนะครับ ตาต่อไปครับ มาครับเจอของแข็งในตานี้นะฮะเราจะมาพิสูจน์กันถ้าชนะถือว่าใช้ได้นะครับ คนนี้ถือว่าเป็นคู่ปรับ ผมเลยนะครับเนี่ยแต่ว่า เคยจับคู่ 2-2 กับเขาด้วยแต่ว่ามันไม่มีคนเล่นด้วยครับ ไม่มีฝ่ายตรงข้าม เสียดายมาก จับตอนตีหนึ่งด้วยแหละ <laughs> ใครจะมานั่งเล่น เดี๋ยวดูเขาใส่ combo นะครับ เขามี combo ชุดหนักของเขานะครับถ้าเขายังรอด โอเค <laughs> รอดตัวดู skill ครับดูเวล skill เขานะครับ ดูเลเวล skill เขานะครับ เขาโหดนะครับตัวเนี้ยเราฟุกชนะ โอเคนะครับโคโนฮะชนะโคโนฮะไปได้ <laughs> ไม่เคยชนะเขาขาดขนาดนี้ โอเคนะครับ 10 ตาชนะ รวด 10 ตาครับสำหรับ combo ชุดนี้นะ ถือว่าฟลุกมากๆในพูดถึงเรื่องของตัวละครผมพูดเลยกันนะครับ ตัวละครดาว 4 ดาวคือเยอะที่สุดเนาะ แต่ตัวละครน้อยๆ ถ้าเราเล่นมาสักพักหนึ่งอ่ะมันจะมีการอัพเลเวลครับ อัพเลเวลเพราะว่าผมเคยเห็นต่างชาติเขาใช้ ตัวเนี้ย เนี่ยผมก็เลยลองอัพดูนะครับ ตอนนี้มาเลเวล 5 แล้วนะฮะ เราสามารถอัพมันได้เรื่อยๆอ่ะ บางทีอ่ะมันจะความสามารถเก่งกว่าเจ้าตัว 4 ดาวเราได้เลยนะครับ นะครับ ไปลองดูนะครับ อย่างเอาสัก 2 ดาวก็ได้ครับ หรือ 1 ดาวก็ได้ เอ้ยเอา 2 ดาวก่อนครับ 2 ดาวน่าจะกำลังสวย นะครับเนี่ยลองไปอัพดูนะครับ แต่ต้องดูที่มันมีเยอะจริงๆ แล้วเราเล่นถนัดด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับว่าเราชอบตัวไหน เพราะบางตัวมันจะมีรัศมีการหลบหลีกหรือว่า กระสุนไม่เหมือนกันแล้วก็ท่าไม้ตายที่ต่างกันออกไปเนี่ยครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่าเราชอบตัวไหน เล่นแล้วมัน combo ตัวไหนเราชอบนะครับ เราสนุกกับมัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่ผม ดูแล้วมันน่าจะโอเคนะครับ น่าจะโอเคนะครับ skill เดี๋ยวค่อยมาEP หน้าถ้าไม่อะไรเดี๋ยวผมจะมาลองวิเคราะห์ skill ต่างๆนะครับ เนี่ยที่ผมเจอมาว่าเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างมันใช้ตอนไหนบ้างเพราะ skill มันเยอะมากเลยเห็นไหมครับเนี่ย อันเนี้ยผมอยากได้ผมยังไม่ได้เลยฮะเนี่ยผมได้เกลือมา 3-4 รอบแล้ว Ray Cannon เนี่ย นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พ่อบ้านเล่นเกมพูดเยอะหน่อยก็ถ้ารำคาญก็ขออภัยด้วยครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเกมOutlawสวัสดีครับ